สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุลธิดา ช้วนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้แน่นอนค่ะ ศึกเลือกตั้ง 69 เนี่ยยังคงเป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะคะณวันนี้เนี่ยเท่าที่แอนพูดคุยสอบถามก็มีหลากหลายนะคะก็มีทั้งมีในใจอยู่แล้วแหละว่าจะเลือกพรรคไหนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสาย FC เพราะว่าเลือกทั้ง2ใบเลยแต่ประเภทที่แบบอาจจะเคยเลือกแล้วผิดหวัง หรือไม่ได้มีไม่ได้เป็น FC พรรคไหนอย่างชัดเจนเนี่ยก็อยู่ในอาการยังไม่รู้จะเลือกใครยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ ทีนี้สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลที่จะถึงเนี่ยก็มีการพูดหลายสูตรนะคะเช่น ภูมิใจไทยเพื่อไทย ประชาธิปัตย์ โดยบอกว่า ไม่มีเทา ไม่แตกแยกไม่แก้112อันนี้สูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งที่เริ่มมีการพูดถึงกันมากขึ้น ก็คือประชาชนบวกเพื่อไทยบวกประชาธิปัตย์ อันนี้ก็ไปจับอาการจากที่ทั้งสองพรรคเนี่ยได้มีการพูดนะคะ ไม่เอาเทา ไม่แตกแยกไม่ร่วมงานกับพรรคกล้าธรรม แต่สูตรเนี่ยมันมีหลายสูตรค่ะเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอไปที่สูตรแรกก่อนเลยนะคะ สูตรภูมิใจไทยบวกเพื่อไทยบวกประชาธิปัตย์ โดยเขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าไม่มีเทา ไม่แตกแยก แต่ตรงนี้ก็คือไม่แก้112เลยทำให้ตัดพรรคประชาชนออกไปกลายเป็นภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาธิปัตย์สูตรนี้คุณเผด็จมองยังไงบ้างคะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้อ๋อ
เพราะว่า พรรคประชาธิปัตย์จะต้องได้คนมากกว่าพรรคกล้าธรรม
อือฮึ
ถึงจะได้เท่ากันหรือได้เท่ากันหน่อย แต่ถ้าเผื่อพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยกับพรรคกล้าธรรมเขาเกิน250ไปแล้ว
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องมี
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ เพราะถ้ามีประชาธิปัตย์อยู่ด้วย ธรรมนัสก็เข้ามาไม่ได้
ค่ะ
แต่ อนุทินประกาศยืนยันว่าเขากับ หนูกับนัทต้องอยู่ด้วยกัน
จริงเหรอคะ
เขาพูดเอง ก็มาอยู่ด้วยกัน
อืม
แล้วก็ การที่เขาร่วมมือกันแล้วก็ล้มรัฐบาลเพื่อไทยไปเนี่ย คราวที่แล้วเนี่ย มันก็คือเขาก็จอยกันอยู่แล้ว ธรรมนัสถึงบอกว่าเขาไม่สามารถที่เขาต้องไปอยู่ฝั่งนั้นนะเขาเล่าให้ใครฟังไม่ได้
อืม
ไม่สามารถเปิดเผยได้
ค่ะ
ก็มันก็มีเหตุบังคับหรือเหตุจำเป็นหรือเหตุจูงใจ ทำให้เขาต้องไปอยู่กับพรรค ภูมิใจไทย
ค่ะ
ทั้งที่ คนของคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นคนไปรื้อเรื่อง รีสุกรีสอร์ทเรื่องเขากระโดงเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องน้ำบงน้ำบินเนี่ยเขาก็ตีกันมาก่อน
อืม ค่ะ ใช่
อยู่ดีๆก็กลับมารักกันโดยฉับพลัน มันก็ต้องมีเหตุบันดาล มีที่มาที่ไป ซึ่ง เราก็ไม่สามารถจะพูดได้ณที่นี้
ค่ะ
แต่ก็ต้องไปหาดูจากผู้สื่อข่าวสายต่างประเทศ
โอ
ที่เขาพูดถึงบ้านเรา
้
ต้องไปฟังทางนู้นด้วย
ค่ะ อือฮึ
นะฮะว่ามาเขาว่ายังไงเพราะข่าวที่ ไม่สามารถจะพูดได้ในเมืองไทยบางทีมันก็กลายเป็นพูดจากต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
เราก็ต้องไปดู เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรเนี้ยเนื่องจากว่าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้มองยังไงก็ยังจะไม่โตกว่าพรรค
กล้าทำ
กล้าทำ
สูตรนี้เลยมองว่าเป็นไปไม่ได้
ถึงมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยกับพรรค กล้าทำเนี่ยเขาแยกกันไม่ได้ด้วยเหตุผลเป็นปาท่องโก๋กันอยู่
อืมค่ะ ทีนี้สูตรอีกสูตรหนึ่งที่เริ่มมีการพูดถึงกันเยอะขึ้นนะคะก็คือพรรคประชาชนบวกเพื่อไทยบวกประชาธิปัตย์ ซึ่งหลักก็คือเดิมเลยเรื่องไม่เอาเทาไม่แตกแยกแต่ตรงนี้ที่เสริมเข้ามาก็คือไม่ร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมที่ทั้งประชาชนและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาประกาศตรงกัน
ถ้าพรรค ประชาชนกับพรรคเพื่อไทยรวมกัน ไม่มีต้องมีพรรคประชาธิปัตย์ สองพรรคเข้ารวมกันก็เกิน250ไปแล้ว
อืม อืม
ตอนนี้ก็ยังมีประชาชาติอีก
อ๋อ
ยังมีพรรค อื่นๆที่ยังหามาได้อีกเล็กน้อย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคของใครต่อใครที่ พลังประชาพรรคของ ลุงป้อมพรรคอะไรที่ยังมีเอกยังมีอยู่นะยังมีพรรคเล็กพรรคน้อยอีกหลายพรรค พรรคคุณรังสีอย่างเงี้ย ซึ่งน่าจะมีผู้แทนแล้วนะมีผู้แทนจากปฏิริษีแล้วก็ผู้แทนเขตยังไม่ชัดเจน นะ ก็คนพวกนี้อีกอะ
แล้วถ้าเขามี keyword ว่าไม่แตกแยกเนี่ย จำเป็นต้องมีประชาธิปัตย์เข้ามารวมอยู่ในสูตรนี้ไหมคะ
ประชาธิปัตย์วันนี้คุณครับมันเขาประเมินกันเท่าไหร่อ่ะ ถ้าประชาธิปัตย์มี60 70 80มันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าสัก
การเมืองก็เปลี่ยนอีกเยอะ
20 กว่า
ถ้า20กว่าก็ไม่ใหญ่กว่าพรรคกล้าทำ ก็ไม่ใหญ่กว่ามาก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่พรรคประชาชนกับพรรค
เพื่อไทย
เพื่อไทยเนี่ย ถ้าเขาสีส้ม บวกกับสีแดงแล้วเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสีมันน่าจะเป็นโทนสีออกมาสีใสๆแดงส้ม มันผสมกันแล้วมันจะเป็นส้มจัดจ้านและแดงอ่อนก็แล้วแต่นะ แต่พอผสมสองสีนี้เข้าไปเรือมันจะออกมาเป็นเขียวขี้ม้าแทน
อ๋อถ้ามีสีฟ้าเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ แดงกับส้มความจริงรวมกันแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นโทนไม่ส้มจัดไม่ส้ม
อ๋อ
ส้มมากก็แดงอ่อน
อ๋อโอเค
ส้มแก่แดงอ่อน
<laughs>
แล้วแต่สีจะไหนจะมากกว่ากันใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าแดงมาก ส้มน้อย ถ้าแดงมากส้มน้อยมันก็จะเป็นเรียกว่า แดงอ่อน
ค่ะ
แต่ถ้าส้มมากแดงน้อยมันก็จะกลายเป็น
ส้มสีเข้ม
ส้มแก่
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเขาผสมจริงในบทบาทการเมืองไทยเนี่ยมันจะออกเป็นเขียวขี้ม้า
จะมาเลย
เท่าที่ทราบนะเท่าที่เห็นเท่าที่เคยเป็นมาผมไม่ได้พูดถึง
<laughs> โอ้
อนาคตผมพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
แสดงว่าสูตรเนี้ยอาจจะเป็นได้ก็ได้แต่ถ้าเป็นได้เนี่ยเขียวจะมาใช่ไหมคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปอีกเหมือนกันไหมคะในมุมของคุณเผด็จ
หรือไม่ก็อาจจะหายไปทั้งพรรค จะหายทั้งพรรคไม่ได้เพราะว่าสสเขายังอยู่ มันไปยุบพรรคไม่ได้เพราะยุบพรรคมันก็จะมารวม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
มันถ้ายุบพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยก็จะ เพื่อไทยก็จะแห่มาอยู่พรรคเพื่อไทยหมด
อืม
หรือไม่ ถ้ายุบพรรคสสต้องออกไม่ขาดประชาชนไปหรือก็มีพรรคใหม่ขึ้นมามันก็คือแก้ไม่ตก
อาจ จะไม่เขาก็ตั้งพรรคใหม่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันก็แก้ไม่ตกเพราะนั้นสูตรที่เป็นไปได้ก็คือ
อืม
ที่มันควรจะเป็นไปได้มันก็ต้องว่ากันอีกแบบหนึ่ง
อ่างั้นคุณเผด็จจะลองวิเคราะห์ไหมคะว่าสูตรที่น่าจะมีความเป็นไปได้
เลือกตั้งเสร็จเนี่ยถ้าเพื่อไทยมาที่หนึ่งก็พูดง่ายๆยศนันท์เป็นแน่นอน
ถ้าเพื่อไทยมาเป็นที่หนึ่ง
ยศนันท์เป็นแน่นอน
อ่า
นะเพราะว่าพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเขาไม่เผาผีกัน
หมายถึง
แต่ภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเขาไม่เผาผีกันเขาไม่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อ๋อเพราะเขาประกาศ ว่า
ชัดเจน
ไม่ร่วมกัน
ชัดเจนมาก เพราะนั้นเนี่ยถ้ายศนั้นมาที่หนึ่งเขาก็ไปบวกกับภูมิใจไทย
ค่ะ
บวกกับ ธรรมนัส พรรคกล้าธรรม
เพราะไม่ แล้วเรื่อง
บวกกับพรรคประชาชาติ
ในใจที่เคยมีปัญหากันไม่เป็นไรใช่ไหมคะเพราะการเมืองก็
โอ้โห นักการเมืองเขาไม่เคยมีเขาไม่เคยมี
อ๋อโอเค
อดีตกับปัจจุบันเขามีแต่อนาคต
โอเค
เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่93 ปีมาแล้ว นะมันคงไม่มีเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นหรอกนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเผื่อพรรค ประชาชนมาที่หนึ่ง
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยมาที่สอง
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยมาที่สาม
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็จะเป็นคนว่าจะให้ เท้งเป็นไหม
ค่ะ
หรือให้อนุทินเป็น
ค่ะ
เพราะว่าเขาไปประชาชนประชาชนก็เป็นเขามาอนุทินอนุทินก็เป็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะบอกว่า ถ้าในกรณีที่เขามาที่สาม เขาขอเป็นนายก
ซึ่งก็ได้ถูกไหมคะมันไม่
ก็ขอเป็นไงเพราะว่าถ้าเผื่อภูมิใจไทยไม่ตกลง
สูตรตายตัว ก็ฉันก็ไม่สนับสนุน
เขาก็ไปดันเท้งเขาก็ดันเท้งไงแล้วคุณเป็นฝ่ายค้านไง
อือฮึ
ถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ว่า กับวิธีในการ ละลายรัฐบาลจะเกิดขึ้นเนี่ย คดีความต่างๆมาก่อนหมดแล้ว กลัวสสอะไรมาหมด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเขาเสี่ยงไม่ได้ที่จะสูญเสียสถานะรัฐบาล
อืม
เขาก็ต้องจำยอม ให้กับพรรคเพื่อไทยเป็น
ค่ะ
นะ
อือฮึ
นอกจากพรรคเพื่อไทยทำเป็นตัวใสซื่อ มาที่หนึ่งไม่ได้ที่สองก็เป็นแล้วกันอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาว่าใสซื่อมันคงไม่น่าใช้ได้กับนักการเมืองนะไม่ว่าพรรคไหน
ก็ว่าเคี่ยวลากดินกันทั้งนั้น
ก็ดังเท่าที่เห็น
เพราะฉะนั้น ถ้าว่าด้วยเรื่องของการต่อรอง
วันนี้ถ้าให้ผมวางว่าถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใครคนหนึ่งในเกมนะไม่ใช่เพราะใจผมเลือกนะ
ค่ะ
ไอ้ใจผมเลือกผมรู้อยู่แล้วผมเลือกใคร
ค่ะ
แต่ในเกมต้องเลือกใครต้องชี้ว่าถ้าผมต้องแทงม้าสามตัวเนี่ย
ค่ะ
เท้ง อนุทินยศนันท์เนี่ย
ค่ะ
ผมเล่นยศนันท์
อือฮึ
เพราะเขามีทางเล่นมากกว่า ไม่ถูกจำกัด
ว่าจะได้เป็นนายก
เพราะว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรค ประชาชาติใช่ไหม
อ่าค่ะ
ถ้าทางนั้นเข้ามา
ทางของอาจารย์วันนอร์
ถ้าเข้ามา20ทางนี้มา80 90 100
โอ้อาจารย์วันนอร์ได้ถึง20เลยเหรอคะ
เขาก็ ไม่รู้ก็เอาไว้ก็พูดกันไปก่อน ก็พูดไปก่อนเพราะว่า วันนี้ไม่มีใครรู้ตัวเลขจริงหรอก
เพราะระหว่างพรรคประชาชาติกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์อาจจะได้เยอะกว่าพรรคประชาชาติไหมคะ
เขาไม่มีใครเห็นเขาเพิ่งล้มละลายมา
อื
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องนับหนึ่งแต่พรรคประชาชาติก็นับจาก10
ม อือฮึ
ถึงเขาจะมีน้อยก็จริงเขานับจากข้างบนเขาก็นับจากตัวเลขที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่พรรควันนี้พรรคประชาธิปัตย์นอกจากพอทางเดชอิดไปแล้วเนี่ยมันต้องเริ่มที่หนึ่งใหม่
อืม อ่า
ใช่ไหมมันแล้วที่มาอยู่เป็นประชาธิปัตย์เก่าก็มาจากปาร์ตี้ลิสต์ส่วนใหญ่ ไม่ได้มาจากเขต
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้แล้ววันนี้ปากใต้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่เลือกตั้งซึ่งใช้กระสุนหนัก เมื่อก่อนปากใต้เป็นกระแส
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้กลายเป็นกระสุน
แล้วเขาไม่มีเปลี่ยนเหรอคะ
ตำบลกระสุน
เห็นฟังข่าวมาเหมือน
ถ้ากระสุนเข้าไปแล้วกระแสก็ไม่เกิดยาก
อ๋อ
ก็เกิดยาก ถ้ากระแสมันจะมีมันก็ไม่ให้พรรคประชาธิปัตย์มันก็มาให้พรรคประชาชน
อืม
เพราะว่าโครงสร้างของพรรคประชาธิปัตย์ ในอดีตที่เติบโตมาเนี่ยมันแบบเดียวกับพรรคประชาชน
ค่ะ แล้วกระแสของคุณอภิสิทธิ์ต่อคนใต้ล่ะคะ
ก็มีกระแสแต่ว่ามันพอไหม มันกว้างเกินไปแต่นี้ถ้าเขาจะมีปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยจากเขาอาจจะมีมักล้านสองล้านเสียงเนี่ย
อืม
จากปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยในกรุงเทพก็อาจจะมีเป็นหลักแสน แต่ว่าพื้นเขตเนี่ยเหนื่อย
อืม
เพราะว่าประชาธิปัตย์ พูดง่ายๆประชาธิปัตย์ไม่มีเงินเทา
ค่ะ
ไม่มีเงินดำ แล้วก็เล่นด้วย ความเป็นประชาธิปัตย์
อือฮึ
เท่านั้นเอง
เพราะถ้าเราย้อนกลับไปการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ประชาธิปัตย์เหลือประมาณ20กว่าๆแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ได้มาแค่3ถูกไหมคะตอนนั้นน่ะยังมีทั้งลุงตู่ลุงป้อมใช่ไหมคะลุงตู่จากรวมไทยสร้างชาติลุงป้อมจากพลังประชารัฐ
อืม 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 อืม
รอบนี้ลุงตู่ก็ไม่อยู่แล้วลุงป้อมก็ไม่อยู่แล้วนะคะก็จะเทกลับมาได้ไหม
แต่พวกที่ไปทางนั้นก็ไม่ให้ประชาธิปัตย์อยู่ดี
อืม
ก็ไม่ให้ประชาธิปัตย์อยู่ดี
อืม
ถ้าพวกนั้นเขาจะ ไปที่ไหน
หน้าคุณอนุทินกับหน้าคุณอภิสิทธิ์เขาให้หน้าคุณอภิสิทธิ์มากกว่าไหมคะ
ถ้าพวกนี้ไปที่ไหนเขาไม่ให้ประชาธิปัตย์เขาไปให้ภูมิใจไทย
ทำไมอะคะ
อ่ะก็ภูมิใจไทยกับลุงสามปอก็อยู่ด้วยกันมา
อืม
เขาจะถ้าเป็นพวกอนุรักษ์นิยม
อืม
เขาก็ไปให้กับพวกอนุรักษ์นิยมก็วันนี้ พรรค ภูมิใจไทยประกาศตัวเป็นพรรคอนุรักษ์นิยม
อ่าใช่ค่ะ
ลุงตู่ ลุงตู่พรรคลุงตู่
ค่ะรวมไทยสร้างชาติ
ที่เป็นกระแส ก็จะไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย ส่วนที่เป็นกระสุนก็เข้าไปแล้ว
อือฮึ อืม
ใช่ไหมส่วนพรรคลุงป้อม วันนี้ก็เนื่องจากลุงป้อมถอด วางมือหรือว่าไม่ประกาศตัวชัดเจนอย่างเก่า
ค่ะ
การจะมีผู้แทนสัก3 4 5 คนคงเป็นเรื่อง ยากพิลึก
อืม นี่แหละแปลว่ากระแสรักชาติในตอนนี้น่าจะเทไปที่พรรคภูมิใจไทยมากกว่า เรื่องกระแสทุนเทาที่จะไปที่ประชาธิปัตย์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ถ้าบ้านใหญ่ เนวินอนุทินบ้านใหญ่ มีธรรมนัสเข้าไป มันก็มองเห็นว่าเป็นกลุ่มก้อนแบบเดียวกัน
อืม
พรรคเพื่อไทย วันนี้บ้านใหญ่หายไปหมด ก็เป็นพวกเพื่อว่าพวกต้องใช้กระสุนหนีไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า กระแส แต่นี้ถามว่ากระแสจากเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย พรรค ประชาชนเนี่ย
มีเรา
นามเก่าเนี่ยเขามีอยู่ 14 ล้านเสียงกว่า
ไม่มีลุง ค่ะ
พรรค ของเพื่อไทยเนี่ยมี10 ล้าน เกือบ10 ล้าน สองพรรครวมกันเนี่ย25 ล้านเสียง ขณะที่มีประชาชนมาใช้สิทธิ์เนี่ยรวมแล้วเนี่ยถ้าเอากลมๆบวกไปนิดหน่อยก็คือ40 ล้านคน
ค่ะ
40 ล้านคนหารด้วยกระแสหารด้วยพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยออกไป25 ล้าน
ก็เหลือ15
มันก็เหลือแค่15 ล้าน
อือฮึ
ตอนนี้ว่า14 ล้านของพรรคประชาชนเนี่ยถอยไหมถอยออกมาไหม
น่าจะถอย
ไม่ถอย
มีกระแสนะคะว่า
นั่นกระแสว่าไป ที่ผมไง
ไม่จะเรียนถามคุณเผด็จว่าเป็นไปได้ไหมที่คือเดิมเนี่ยเอาล่ะเขาก็จะมีแดงก่อนถูกไหมคะแล้วตอนหลังพอมามีส้ม ครั้งที่แล้วเนี่ยคนมองว่ามีลุงไม่มีเราอ่ะมันชัดเพราะว่าตอนนั้นเพื่อไทยถูกโจมตีว่าไม่ชัดเจนทำให้แดงเนี่ยเทคะแนนไปที่ส้มทีเนี้ยวันเนี้ย
มีลุงไม่มีเราเนี่ยนะลุงสองลุงสามลุงเนี่ยนะ
ค่ะ อ่า
เครดิตทางการเมืองเนี่ยสูงกว่าภูมิใจไทยไหม
อืม
สามนอเนี่ยจากสามปอเนี่ยปปปเนี่ยกลายเป็นสามนอเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
นัด
เนหนู
เนหนูเนี่ย เน หนูนัดเนี่ยเป็นสามนอเนี่ย
อ่า อันนี้เรียงตามลำดับความใหญ่
เนหนูนัดเนี่ย กับปปปไอ้สามปอเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เอามาเทียบกันแล้ว ความชื่นชมเนี่ย จะอยู่ทางไหน
ถ้าพูดถึงความชื่นชมนะคะ คนนิยมลุงตู่มากกว่าสามนอไหมคะ
<laughs> ก็ใช่สิ
เออ
ถ้าคุณเอาปอสามปอมาเป็นมาวางเป็นคะแนนเป็นคะแนน แล้วเอาสามนอไปประกอบเนี่ย
อ่า
สามปอเขาเหนือกว่าอยู่แล้วในรูปของความไม่มีบาดแผลไม่มีความเจ็บบอบช้ำ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ขณะนั้นสามปอยังเอาตัวไม่รอดเลย
อืม
แล้วสามนอจะเอารอดยังไง
อืม
มันก็จะไปอยู่ที่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเป็นหลัก
อืม
ส่วนกระแสอีกพรรคหนึ่งก็คือกระแสคือพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคกระแสอีกกระแสหนึ่งตอนนี้มีพรรคกระแสเนี่ยอย่างน้อย 3-4 พรรค
อืม
พรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรคของคุณรังสี
อืม
4 พรรคที่เป็นพรรคกระแส
ค่ะ
แต่พรรคกระสุนเนี่ยมีอยู่พรรคเดียว
พรรคเดียวจริงเหรอคะหรือหลายพรรค
ไม่ที่เป็นกระแสเป็นกระสุนแบบชัดเจน
กระสุนเนี่ย
รูปแบบชัดเจนไง เขา
แอนว่า มากมากกว่าสองไหมคะ
ไม่มีกับพรรคเพื่อไทยวันนี้ตัวใหญ่หายหมดแล้ว
อ่า
ตัวใหญ่หายหมดบ้านใหญ่หายเกือบหมด
ก็พรรคที่เขาหาว่าเทาๆนี่ก็
ก็
กระแสเอ้ยก็กระสุน
กระสุนมีแค่นั้นไงเราก็มีแค่ สองพรรคถ้ามองเห็นตามรูปแบบนะเราก็ไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรนะเราพูดให้เข้าใจง่ายนะไม่ใช่ดูถูกกูแคน
ค่ะ
เราพูดให้เข้าใจง่าย
ค่ะ
ว่า พรรคที่ใช้ตัวบุคคลเป็นหลักเนี่ย ก็มีแค่สองพรรค
อือฮึ
คือ เนหนูนัทเนี่ย
ค่ะ
แต่ฝั่งหนึ่งเป็นพรรคกระแสเนี่ยมาเยอะมีจำนวนมากกว่าแล้วกระแสหลักก็คือ14 ล้าน
อือฮึ
ถ้าคุณอนุทินจะแย่งมาได้ ถ้าคุณ อภิสิทธิ์แย่งมาได้ ก็จะแย่งได้จากพรรคประชาชนนิดหน่อย
อืม
แต่แย่งจากพรรคเพื่อไทยไม่ได้เพราะเขารบกันมานานแล้ว
อืม คือมันมีกระแสว่าแดงที่เคยเลือกส้มอ่ะวันนี้จะกลับมาเลือกแดง อันนี้คุณเผด็จคิดว่า
มันแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าแดงที่เข้าไปเลือกส้ม
อืม
วันนี้เมื่อทักษิณอยู่ในคุก
อืม
ก็เท่ากับทักษิณเนี่ย กับอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีปัญหากัน
น่า
พวกแดงที่เคยทิ้งทักษิณไปก็จะกลับมาอยู่ใหม่มาช่วยเจ้านายเก่ามานั่งเป็นคะแนนสงสาร
อืม อือฮึ
คะแนนเมตตาใช่ไหม แล้วก็เอาคุณยศนันท์ขึ้นมาซึ่งเป็นคนที่ไม่มีบาดแผลอะไรเป็นคนมาจากเทคโนแครต
อืม
ไม่ใช่มาอย่างอุ๋งอิงเนี่ย เขาไม่มีพื้นฐานทางการเมืองเป็นลูกทักษิณแต่ครั้งนี้เขามีที่มาที่ไป
ค่ะ
ใช่ไหมเขามามีที่มาที่ไป
อืมเป็นศาสตราจารย์
เพราะนั้นเขาก็ขายได้
ค่ะ
ถ้าเทียบเขา เท้ง
กับอนุทิน
อนุทินเขาก็เหนือกว่าถ้ารูปแบบเอาความเป็น คนเนี่ย
อืม
เป็นคนที่มี ทางวิชาการไม่ต้องพูดถึง
โปรไฟล์ ค่ะ
นะมีที่มาที่ไปเท้งอาจจะเป็นคนเก่ง
อือฮึ
แต่หนูเป็นคนมีบุญ
<laughs> อืมค่ะ เพราะฉะนั้น แดงอ่ะแดงที่เคยเลือกส้มแล้วจะกลับมาเลือกแดงเนี่ย
ก็มา
ต้องดูว่าจำนวนมาเยอะแค่ไหนถูกไหมคะอาจจะไม่ถึง
ยอดของเพื่อไทยกับประชาชนเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วไม่ว่ากรณีใดๆเนี่ย เขายังอยู่ตัวเลขเดิม ย้ายไปย้ายมาเนี่ย
อ๋อ
จะมาที่นี้เป็น12 ล้านทางนู้นจะเหลือ13 ล้าน
อือฮะ
ใช่ไหม มันจะกลับกันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนหรอกมันอยู่กันสองฝั่งน่ะ
อืม
แล้วก็มีคุณรังสีก็อาจจะแย่งจากพวกที่เคยดูแลชอบทหารลุงตู่ลุงป้อม
อืม
ลุงป๊อกก็เอามาอยู่อาจจะถอยมาหา
อืม
คุณรังสีเขา
ถ้าอย่างนั้นขอถามใหม่ค่ะ
แล้วพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ย
อ๋อ
กับพวกรักชาติเนี่ยเผลอๆยังต้องเทจากอนุรักษ์นิยมมาหาพวกรักชาติอีกนะ
อืมอืม ค่ะ
คือถ้ามาพวกรักชาตินี่ก็ถือเป็นพวก คุณรังสีเขา
อือฮึ อืม ทีนี้ถ้าสมมุติ เพื่อไทยเอางี้ถ้าภูมิใจไทยมาเป็นอันดับ3แต่พรรคประชาชนกับเพื่อไทยเรายังไม่รู้ว่าเขาจะ1หรือ2
พรรคประชาชนเนี่ยดูทุกโพลมันไม่ไหลไม่รอดอยู่แล้วแล้วคราวที่แล้วมัน14 ล้านกับ10 ล้านมันห่างกันเยอะ
อ๋อกระโดดมายังไง
และ 14 ล้านที่ไปพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้ไปเพราะอนุมิตสินจ้างไม่ได้ไปเพราะ ชื่นชมในตัวบุคคลใดๆในที่เป็นสส เขาไม่ได้ชื่นชมในตัวหัวหน้าพรรคคนไหนเป็นคนเด็กเขาชื่นชมในความเป็นกลุ่มการเมือง
อืม โอเค
มันเป็นกลุ่มการเมืองซึ่งอยู่ในสัมผัสในความ มันในเรียกว่าอยู่ใน จิตใต้สำนึกของคนไทย
ค่ะ
ซึ่งจิตใต้สำนึกก้อนนี้มันก็เคยอยู่กับคุณทักษิณมา
อือฮึ
ก็เคยอยู่กับพรรคประชาชนมา
ค่ะ
เคยอยู่กับพรรค อะไรหลายๆพรรคในอดีต
อือฮึ
แต่ กลุ่มก้อนนี้ไม่เคยไปอยู่กับพรรคคุณบรรหาร แต่เคยอยู่กับพรรคคุณชวน
ค่ะ
พรรคทักษิณ แต่ไม่อยู่กับพรรคคุณบรรหารไม่ได้ไปอยู่กับพรรคอื่นๆแล้วยิ่งไม่อยู่เลยกับพรรคของ คุณเนวิน
อืม โอเค ถ้างั้น ประชาชนสมมุตินะคะประชาชนอันดับ1แล้วเพื่อไทยเป็นอันดับ2แล้วภูมิใจไทยมาเป็นอันดับ3นี่สูตรมันจะเป็นยังไงคะ
ก็ใครอยู่ที่สาม
ภูมิใจไทย
ก็เสร็จเลยเพราะภูมิใจไทยก็ต้องบวกกับเพื่อไทยอยู่แล้ว ไม่ไปไหนไม่รอดตามกติกาด้วย
อือฮึ
เพราะเขาเป็นฝ่ายค้านไม่ได้ <laughs> ภูมิใจไทยอ่ะ
อ๋อยังไงภูมิใจไทยก็ไม่มีทางเป็นฝ่ายค้าน
เขาต้องดิ้นรนเพื่อไม่เป็นฝ่ายค้าน
อืม
นอกจากว่า สวรรค์เมตตา บุญนำพา ให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเขา สมรสกันได้
อืม
แต่ถึงตอนนั้นพรรคเพื่อไทยก็ไม่เสี่ยงอีก
ใช่ค่ะ เพราะมีบางคนบอกว่าที่คุณทักษิณอยู่ในเรือนจำนั่นคือตัวประกัน
อ๋อเรื่องนี้มันตัวประกันก็ได้แต่ก็ทำคะแนนก็เป็นคนที่สร้างคะแนนให้กับพรรค เพื่อไทยถ้าคุณทักษิณอยู่ข้างนอกมันจะไปดูพูดถึงเพื่อไทยตอนนี้เลย
อือฮึ
จะเบาหวิวเลย
<laughs> อืม
จะเบาหวิวเลยนี่เป็นการปลุกกระแสขึ้นมา
อืม เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า ตัวเต็งคือใครก็คือคุณยศชนันถูกไหมคะ
วันนี้ผมให้ถ้าเผื่อผมต้อง ถ้าต้องเดิมพันกันเนี่ย จะให้ใครเป็นเนี่ยผมตัดเท้งก่อน
คือตัวตายเนี่ยคือคุณเท้งเลย
เห็นไหม ตัวตายเนี่ยเท้ง ตัวเต็งเนี่ย
ส่วนตัวเต็งเนี่ย
ก็มีอนุทินกับยศนันท์
อ๋อ
แต่ ยศนันท์มีสิทธิ์ต่อรองมากกว่า
อืม
แล้วก็ถือไพ่เหนือกว่าพรรคภูมิใจไทย
อืมเพราะถ้าได้เป็นอันดับสองก็สบายถูกไหมคะ
อันดับสองก็แบเบอร์ไปเลย
แต่ถ้าเป็นอันดับสามนี่ก็ยังสามารถต่อรองเอาเก้าอี้นายกมาได้
ต่อรองได้เพราะว่าเขามีพรรคประชาชนด้วย
อืม
ประชาชาติด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
โอเค เห็นภาพชัดเจนแล้วหมดเวลา
นอกจากว่าพรรคเทากับพรรค อนุทินพรรค
ประชาธิปัตย์
คุณธรรมนัสอย่าเรียกพรรคเทาเดี๋ยวเขาโกรธเรา
ใช่เขาบอกว่าใครว่าผมเป็นอ๋ออันนั้นแป้งใครว่าผมแป้งนี่เจอกันที่พะเยานะคะ
เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยบวกกับพรรคคุณพรรคกล้าธรรมเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีวันผ่าน250
อืม ภูมิใจไทยบวกกล้าทำใช่ไหมคะ
อืม
เห็นด้วยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวตายและตัวเต็งนะคะแต่ในตอนหน้า
อืม
แม่อุปสรรคก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้หมดเวลาต้องขอขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ